สวัสดีค่ะ นั่นตวงถ่ายหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่อะค่ะ เอ่อ ขอสายคุณเชนหน่อยค่ะ ฉันอยากจะคุยกับเขาอะค่ะ
อ๋อพอดีตอนนี้คุณเชนเข้าห้องน้ำนะคะ ถ้ามีธุระอะไรบอกไว้กับดิฉันก็ได้นะคะ ดิฉันเป็นภรรยาคุณเชนค่ะ
อ๋อเหรอ ภรรยาคุณเชน นี่ ฉันว่า ถ้าหล่อนเป็นภรรยาคุณเชนอะนะ แฟนคลับเขาทั่วประเทศคงจะเป็นเมียของคุณเชนไปหมดนั่นแหละ
แต่ฉันเป็นภรรยาคุณเชนจริงๆนะคะ
นี่ ฉันว่าหล่อนน่ะปัญญาอ่อนคิดไปเองหรือเปล่า
เอ๊ะ นี่คุณเป็นใครอ่ะ พูดอย่างนี้นี่มันหมายความว่ายังไง
เฮ้ย นี่ทำอะไรอ่ะ พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ายุ่งกับโทรศัพท์ของพี่ มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ เฮ้ย ฝน ฝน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  ฟังพี่อธิบายก่อน ฟังพี่อธิบายก่อนนะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วค่ะ ฝนเข้าใจทุกอย่างแล้ว
โถฝนคือคือพี่เป็นดารานะก็มีคนมีคนห้อมล้อมเยอะแยะเลยก็คือแบบเขาก็เห็นว่าเป็นคนของประชาชนธรรมดาแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากหรอกมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ
แต่เขาพูดเหมือนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพี่เลยนะคะ
โถ ฝนโถที่รัก ก็เขาเนี่ยอยากจะเอาชนะพวกเราให้ได้อยากจะเอาชนะฝนให้ได้เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราทะเลาะกันให้เรามีปัญหากันแบบนี้ นะ
แล้วพี่คิดอะไรกับเขาหรือเปล่าล่ะคะ
โถฝนพี่จะไปคิดได้ไงล่ะพี่อะ มีภรรยาที่น่ารักแล้วก็กำลังจะมี เจ้าตัวน้อยที่น่ารักที่สุดเลย พี่จะคิดได้ไงล่ะจ๊ะ
จริงนะ
จริงสิ ไปกลับเข้าไปข้างบนนะค่อยๆเดินนะโหพี่เป็นห่วงแทบแย่เลยรู้ไหมเดินลงมาแบบเนี้ย ที่รักไม่ต้องห่วงนะจ๊ะอีกแค่สองวันน่ะงานก็เสร็จแล้วล่ะแล้วจะรีบกลับมาเลย
ค่ะงั้นฝนกับลูกจะรออยู่นะคะ
จ้า ไอ้ขอหอมแก้มทั้งแม่และก็ลูกหน่อย บ๊ายบาย
รักษาตัวนะคะ
เช่นกันนะ
ค่ะ
แล้วเจอกันนะ
ค่ะ
สวัสดีนะ
เชนเชนมาคุยกับพ่อหน่อยสิ
มีอะไรพ่อ
ครอบครัวเนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแกเนี่ย จะต้องทุ่มเทกับครอบครัวเนี่ยให้มากกว่านี้ ครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เอาล่ะพ่อผมเข้าใจแล้ว เราไว้คุยเรื่องนี้วันหลังได้ไหมพ่อ นะขอเวลาหน่อยนะพ่อนะแล้วผมจะกลับมาคุยกับพ่อ ผมต้องรีบไปจริง ขอโทษนะพ่อ
พี่พี่เชน
ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ แกจะมามารยาบีบน้ำตาเขากลับไปหาน่ะเหรอ ลูกไม้เก่าๆ
นั่น นั่นใครพูดอ่ะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็เป็นผู้หญิงของเชน คนที่เชนหลงไหล แล้วก็นอนข้างๆเขาทุกวันไงล่ะ
นี่หมายความว่า พี่เชนเขาไม่ได้ไปถ่ายละคร แต่เขาไปอยู่กับเธอตลอดเลยใช่ไหม
แกเพิ่งรู้โง่ พูดตั้งนานไม่รู้เรื่อง แกปัญญาอ่อนร้องไห้อยู่ได้ไม่พูดอะไรฉันจะวางหูแล้วนะ
บอกพี่เชนด้วยนะ ว่าพ่อเขาเสียแล้ว
ฮัลโหล
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรอ่ะ ฝน ฮัลโหลฮัลโหล นี่ผมบอกคุณตั้งกี่ครั้งแล้วอะ ว่ากับโทรศัพท์ของผมกับเรื่องส่วนตัวของผมหรือว่าเรื่องในครอบครัวผมอะอย่ามายุ่ง เฮ้ย เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ เธอคุยอะไรเขาบ้าง
ก็ ไม่มีอะไรนี่ฉันก็แค่บอกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่คุณหลงไหลที่สุดแล้วก็นอนเคียงข้างทุกวันเท่านั้นเอง
เธอพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะเธอพูดอย่างนี้ได้ยังไง เธอจะบ้าหรือเปล่า อย่างเธอนะ เป็นได้แค่ของเล่นของฉันเท่านั้นแหละ
เอาเศษเงินของแกคืนไปเลยนะ แกนึกว่าไอ้รถกระจอกกระจอกแค่นี้จะซื้อฉันได้ จะบอกอะไรให้แกฟังนะ พ่อของแกตายแล้วเว้ย
อะไรนะ เธอพูดอะไรนะ
พ่อของแกตายไปแล้วได้ยินไหม
พ่อ พ่อ พ่อ
พี่ สิ่งที่พี่ทำลงไป ฝนกับลูกไม่อาจรับได้ เพราะพี่ไม่ได้รักและต้องการเราทั้งสอง พี่มีแต่ตัวพี่เอง ขนาดคนที่เป็นพ่อ พี่ยังไม่แคร์ ปล่อยให้ตายได้ แล้วฝนกับลูกจะฝากชีวิตไว้กับพี่ได้ยังไง
ผมจะทำบุญให้พ่อผมจะทำบุญให้พ่อ ผมไม่เหลือใครแล้วผมไม่เหลือใครแล้ว ช่วยด้วย
อ้าวโยม เป็นอะไรล่ะ
อาจารย์
มีความทุกข์อะไรมาก
ผมหมดแล้วไม่เหลือใครเลยพ่อผมก็เสียไป
อ้าว
ครอบครัวผมก็ไม่อยู่แล้ว ผมจะทำยังไงดีครับผมไม่เหลือใครแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งใจ ทำใจให้สบายนะ ตั้งสติตั้งสติตั้งสติอ่ะ เงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมา อ่ะพนมมือไว้ โยมพ่อไปแล้ว เหลือแต่ตัวของตัวเอง ก็ถือว่าโชคดีแล้ว ที่ยังเหลือตัวเองอยู่ แต่เราก็ต้องตั้งใจดูแลตัวเองต่อ เพื่อไม่ให้เสียตัวเองไปอีก ทดแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทดแทนได้ ด้วยการเปลี่ยนชีวิต เนกขัมมะบารมีเนี่ยสำคัญมาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเรื่อง เนกขัมมะบารมีคือบารมีขั้นสูงถึงขนาดเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนได้ จากร้ายกลายเป็นดี จากโศก กลายเป็นสุข นี่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโยม ไปไหว้พระในโบสถ์ด้วยกัน ไป
เคยเหงาเหงาโศกเศร้า ร้าวรานใจ ไม่รู้จะหวังพึ่งใคร เหลือเพียงใจของเรา จะมันคงแข็งแกร่ง จะไม่ขอพึ่งใคร จะฝ่าถึงจุดหมาย มอบใจถวายพุทธองค์ ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ประกาศก้องดำรงปกป้องคุ้มครองธรรม ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ดำรงศีลธรรมตามคันรองของคนไทย ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอนธรรม ประกาศก้องดำรงปกป้องคุ้มครองธรรม ปรารถนาจะเป็นทายาทองค์อาจจะสอน